สวัสดีนะครับพอดีมีคำถามจากสมาชิกอินบ็อกทั้ง YouTube ทั้ง facebook ทั้งสื่อทางเว็บไซต์นะครับโซเชียลมีเดียอยากร่วมทุนจีนทำอย่างไรนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังนะครับโอกาสสำหรับการร่วมลงทุนกับจีนนะครับหนึ่งนะผมบอกไว้ก่อนนะหนึ่ คุณจะมีผู้ร่วมทุนจีนได้เนี่ยอย่างแรกก็คือคุณต้องมีความรู้เรื่องภาษานะครับถ้าความรู้เรื่องภาษาไม่มีคุณต้องมีล่ามนะนะมีคือข้อที่2เอ่อเอกาสารนะครับที่ทํากับจีนเนี่ยเราจะใช้ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะฮะในการประสานงานต่างๆนะครับเจรจาการค้ากับจีนนะครับเอกาสาร Joint Venture น,นะครับ เอกสารคอนโซเทียมนะครับนี่คือ1นะภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับถ้าพูดจีนไม่ได้อย่างผมเนี่ยผมก็พูดจีนไม่ได้นะครับผมก็ต้องใช้ล่ามนะใช้ล่ามแต่ว่าภาษาอังกฤษกับภาษาจีนเนี่ยเราก็พอสื่อสารได้ในเรื่องของเอกสารนะครับ 3. ก็คือการหาคู่ค้าที่เป็น สิ่งที่มันเกี่ยวโยงซึ่งกันและกันนะครับอย่างผมทำโรงไฟฟ้าเนี่ยผมก็ต้องหาคู่ค้าที่เขาทำโรงไฟฟ้าเช่นกันนะครับนะครับน,นี่คือวิธีการนะครับอย่างคู่ค้าเราอย่างช้างเจียงเนี่ยเขาก็ทำในหลายหมวดธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าอสังหาไอที IT. เขามีบริษัทลูกต่างๆนนาาเยอะแยะมากมายนะครับแต่ทำไมผมโฟกัสโรงไฟฟ้าก่อนนะครับเนื่องจากว่า ลงไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นธุรกิจสัมปทานระยะยาวนะครับซึ่งมันดึงดูดเม็ดเงินลงทุนได้อย่างมหาศาลนะครับเราก็เลยโฟกัสจุดนี้ก่อนนะครับในการทําร่วมกับจีนก่อนสเต็ปต่อไปนะครับหลังจากที่ผมมีฐานแล้วเนี่ยผมก็จะขยายในเรื่องทั้งการนําเข้าส่งออกนะฮะนี่คือโอกาสนะฮะอย่างโปรเจกต์ตอนนี้ที่เราจะจับมาปั้นอีกทีในประเทศไทยก็คือ เรียนส่งออกนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยเขาฮิตทุเรียนมากนะฮะนี่ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เราจะปั้นนะครับก็คือส่งออกทุเรียนไปจีนนะตลาดจีนนี่พันสี่ร้อยล้านคนนะฮะมันเป็นโอกาสอันมหาศาลนะครับอูฮันนี่สิบกว่าล้านคนนะครับเจาะเข้าไปที่อูฮันเมืองเดียวก็มโหฬารแล้วนะครับนี่คือโอกาสในการร่วมค้าโอกาสในการร่วมทุนกับจีนนะฮะสาม นำเข้าสินค้าจากจีนนะครับสินค้าจากจีนเนี่ยมันมีเทคโนโลยีล้ําสมัยไม่ว่าจะเป็น 5G เทคโนโลยีต่างๆที่เขาพัฒนานะครับเราสามารถนําเข้าสินค้าจากจีนเนี่ยเข้ามาขายเป็นตัวแทนจําหน่ายในเมืองไทยได้นะครับนะดังนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆนานาที่เราทําให้ดูนะครับคือผมคุยเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้คุยอย่างเดียวนะครับคุณสามารถติดตามผมในทุกสื่อโซเชียลมีเดียนะครับทั้ง t u b e Facebook นไทยเอเจ้าอินเวสเซอร์คอมทาวอนอินเวสเซอร์ถาวรนอินเวสต์เมนต์กรุ๊ปนะฮะเฟซบุ๊กไทยเอเจ้าอินเวสเซอร์นะครับคือผมคุยแชร์ให้ฟังแล้วก็ผมทำไปด้วยนะฮะนะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะร่วมทุนกับจีนณนเวลานี้นะครับผมก็ยังเปิดโอกาสนะครับนะความรู้ต่างๆนานาที่เรามีโน้ตหาวต่างๆนานาที่เรามีเนะี่ยผมแชร์ให้คุณไปหมดแล้วนะครับผมแชร์ลง YouTube ไปหมดแล้วคุณสามารถที่จะ ทำได้เองนะครับโดย Copy ว er ิธีการเนี่ยก็ไปทําเองได้หรือ si ถ้าคุณไม่อยากทําเองนะครับคุณก็มาจอยกับผมก็จบแล้วนะฮะส่วนวิธีการจอยนะครับวิธีการจอยนะผมให้อยู่3อย่างนะฮะวิธีการจอยกับผมคือ 1. ถ้าคุณมีทุนคุณก็มาร่วมจอยกับผมเป็นผู้ร่วมทุนนะครับ 2. ถ้าคุณไม่มีทุนคุณสามารถมาจอยกับผมโดยการเป็นในหน้านะครับเป็นในหน้าเป็นผู้ประสานงานนะครับ สามถ้าคุณไม่มีทุนคุณมีงานคุณก็ส่งงานเข้ามานะครับนะมีอยู่สามอย่างนะครับในการร่วมจอยในการเป็นผู้ร่วมทุนจีนร่วมกับเรานะครับโอเคเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะฮะถ้าคุณสนใจก็กรอกข้อมูลเข้ามานะครับ c h i a n g e l i n v e s t o r c o m ยินดีต้อนรับทุกคนร่วมเติบโตร่วมทุนจีนไปพร้อมกันนะครับโอกาสอันมหาศาลนะครับเปิดรับทุกคน ในช่วงโควิดนี้นะครับถ้าหลังโควิดนี้ผมก็คงอาจจะวุ่นวายนิดนึงนะแต่ช่วงโควิดนี้ยังพอมีเวลามาแชร์ข้อมูลความรู้เล่าสู่กันฟังโอเคไว้พบกันนะครับสวัสดีครับ